กราบสวัสดีพี่น้องป้องปายสุผู้สุคนเด้อ FC ทุกท่านพี่น้อง คลิปนี้พี่น้องเกิดอะไรขึ้นอีกแล้ว หลังจากที่ทางพระเอกซันได้พูดถึงสิ่งนี้ ทางคอมเมนต์ชาวเน็ตถึงกับพูดถึงเรื่องนี้ทันทีว่า อย่าดีแต่ลมปาก อย่าปากดีไปวันๆ แม่นหยังน้อ บัดนี้พี่น้อง จากที่ทางเพจจินนี่เบาะแสหมอลำเนาะพี่น้องเนาะ เพิ่นได้เอาในส่วนของที่ทางพระเอกซันได้โพสต์ ที่เพิ่นโพสต์บอกว่า ถ้าวันหนึ่งเราสู้ไม่ถอย ไปให้สุด เพียรพยายาม สักวันต้องเป็นวันของเรา เปรียบเสมือนแมนยูที่แข่งกี่นัดต่อกี่นัดถึงจะแพ้บ้าง แต่วันนี้แมนยูชนะอะครับ ว่าซั่นว่าพี่น้อง นี่แหละทางเพจเพิ่นก็เลยเอามาลงว่า ซันวงศธรลั่น วันหนึ่งถ้าเราสู้ไม่ถอย ไปให้สุด เพียรพยายาม สักวันต้องเป็นของเรานั่นเองพี่น้อง ทางชาวเน็ตก็เลยบอกว่า ดีแต่ปากมีแต่น้ำลาย เว้าหยังไปเฮ็ดบ่ได้จักอย่าง ว่าซั่นว่าพี่น้อง เกิดเป็นประเด็นเว้าถึงในส่วนของที่ทางพระเอกซันโพสต์นั้นเนาะพี่น้องเนาะ กะมีทางคอมเมนต์นั่นล่ะว่า อย่าไปแข่งกับไผเลย ขนาดตอนนี้ยังเก่งแต่ลอกการบ้านเขาอยู่ บางคอมเมนต์ก็บอกว่า ติดแต่ชายกระโปรงเมีย ทำอะไรได้บ้าง อย่าดีแต่พูด แม่ บาดนี้พี่น้อง บอกว่าในส่วนของทางพระเอกซัน เก่งแค่ลมปากไปวันๆ แต่การกระทำนั้นกลับสวนทางที่ตัวเองพูดให้สวยหรู ว่าซั่นว่าพี่น้อง คอมเมนต์ส่วนมากละก็บอกว่า ใช้เงินเขา เฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่ แต่มาพร่ำเพ้อเจ้าบทเจ้ากลอน เจ้าคำคม ก่อนที่จะพากเพียร ช่วยเอารูปลงให้คล้ายตัวจริงก่อน หน้าบานมาก ว่าซั่นว่า เอา บาดทีนี้ FC มีการโฟกัสในส่วนของภาพด้วยพี่น้อง ที่เพิ่นได้ลงภาพเนาะพี่น้องเนาะ จากที่ทางพระเอกซันได้โพสต์ดังกล่าว ก็มีการวิพากษ์วิจารณ์กันเกิดขึ้นถึงเรื่องนี้จนได้พี่น้อง บางท่านก็บอกว่า ก่อนที่สิโพสต์อิหยังกะเบิ่งเจ้าของแหน่เด้อ ว่าซั่นว่า อย่าดีแต่ปาก ว่าซั่นว่าพี่น้อง แม่ บาดทีนี้พี่น้อง มีการถกกันถึงเรื่องนี้จนได้พี่น้อง บ่ว่าเพิ่นสิโพสต์อิหยังก็เป็นประเด็นคือเก่าพี่น้อง ในส่วนของเรื่องดังกล่าวเนาะพี่น้องเนาะ กะพี่น้องคิดเห็นจังใดกะคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปเจ๊ดวงได้เด้อ เดี๋ยวถ้ามีข่าวมาอัปเดตใหม่ เดี๋ยวเจ๊ดวงสิเอามาฝากพี่น้องใหม่เด้อจ้า คลิปนี้ขออนุญาตลาพี่น้องไปก่อนเด้อ ฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตามช่องเจ๊ดวงไว้แหน่เด้อ สวัสดีจ้า